นี่คือสลัดกรีนคอสที่มีอายุ ยี่สิบ วัน หลังจากที่เราได้เพาะเมล็ดผัก ห้า วันค่ะ และย้ายลงถาดต่ออีก สิบห้า วัน ตอนนี้ต้นกรีนคอสของเราก็แข็งแรง สมบูรณ์เจริญเติบโตในแปลงดิน หรือในอุปกรณ์ภาชนะที่เราต้องการปลูกค่ะ อย่างเช่นพวกกระถาง กล่องโฟม หรือขวดพลาสติกที่เราเห็นกันใน ทาง YouTube นะคะ วันนี้เราจะพามาดูวิธีการย้ายต้นกล้าสลัดกรีนคอสลงแปลงดินค่ะ ซึ่งต้นกล้าผักรอบนี้มีอายุประมาณ ยี่สิบ วัน เริ่มตั้งแต่วันเพาะเมล็ดจนถึงลงถาดเพาะ การที่เรานำลงถาดเพาะก่อนเพื่อเราต้องการได้ต้นกล้าที่สมบูรณ์สวยแข็งแรงอย่างที่เห็นนี่ค่ะ ก่อนที่เราจะนำลงแปลงดินปลูกต่อไปค่ะ ค่ะ เรามาดูวิธีการปลูกกันเลยค่ะ อันดับแรกเริ่มจากการรดน้ำให้ดินชุ่มก่อนค่ะ เพื่อต้องการให้ดินนั้นอ่อนตัวลง และให้ต้นสลัดกรีนคอสมีความชุ่มชื้นก่อนทำการย้ายลงแปลงดิน จุดประสงค์ก็เพื่อ ต้นกล้าจะได้ตั้งตัวเร็วและลดการบอบช้ำของรากพืชด้วยค่ะ อย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ สำหรับแปลงปลูกเราได้เตรียมแปลงดินไว้แล้ว ซึ่งในแปลงของเราจะผสมคลุกเคล้าขี้วัว ขี้ขี้ควายหรือมูลกระบือค่ะ คลุกเคล้าลงไปให้ทั่วแปลง เสร็จแล้วคลุมทับอีกทีด้วยใบไผ่ค่ะ วัสดุที่ย่อยสลายง่าย เพื่อป้องกัน การระเหยของน้ำในดินค่ะ ให้ให้พืชมีความชุ่มชื้นอยู่หน้าดินมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอด และก็เวลาเรารดน้ำ ดินจะได้ไม่กระเด็นเกาะติดใบพืชของเรา พืชเราก็จะมีการตั้งตัวและเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นค่ะ ไม่เป็นโรคด้วยค่ะ วิธีการปลูกเรานำหางช้อนขุดหลุมลึกประมาณสองนิ้ว จากนั้นใช้หางช้อนตักเพื่อพยุงรากและดินให้ เสียหายน้อยที่สุดก่อนนำต้นกล้าในหลุมถาดเพาะ ลงปลูกโดยให้ดินกลบต้นกล้าอยู่ระหว่างคอใบต้นกล้า เวลาปลูกเราจะวางเป็นแถวเรียงคู่ระยะห่างระหว่างแถว สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร ลงมือปลูกให้เต็มแปลง แล้วรดน้ำให้ชุ่มพอประมาณ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ จะเห็นว่ารากพืชของเรายาวประมาณหนึ่งนิ้วกว่าๆแล้วค่ะ ใบยอด ลำต้น เขียวใส สวยแข็งแรงค่ะ ช่วงเวลาย้ายต้นกล้าปลูกควรเป็นช่วงอากาศเย็นๆตอนเย็นค่ะ พืชจะได้ไม่ชะงักการเจริญเติบโต การดูแลหลังปลูก ให้รดน้ำเช้าเย็น อาจมีช่วงกลางวันหากอากาศแห้งและร้อนจัด หลังจากนั้นประมาณ ยี่สิบ กว่าวัน ก็เก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ง่ายไหมคะ กับวิธีการย้ายต้นกล้ากรีนคอสลงแปลงดิน หวังเป็นอย่างยิ่งว่า คลิปนี้อาจมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชม มือใหม่หัดปลูก ไม่มากก็น้อย ขอบพระคุณสำหรับรับชมและติดตาม ให้กำลังใจกันมาโดยตลอด พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ